บางแกนสมบูรณ์ คำแหงครับมาจากภาคใต้ครับ กลุ่มองค์กรภาคประชาชนทั่วประเทศนะที่มีการรวมกลุ่มรวมตัวทำกิจกรรม ทั้งสาธารณประโยชน์กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมกิจกรรมที่เขาออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรพวกนี้ก็น่าจะ ถูกควบคุม โดยกฎหมายฉบับนี้ทั้งหมดครับ การเงินการฟอกเงินซึ่งถ้าเกิดว่ากลุ่มองค์กร ที่รวมตัวทางสังคมเขาทำผิด ในเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะมันมันก็มีกฎหมายพวกนี้ซึ่งผมคิดว่าลักษณะของ การออกกฎหมายฉบับนี้มีนัยยะแอบแฝงค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการอยากใช้อำนาจของรัฐซึ่งถ้าเราไปดูในรายละเอียดของตัวบทกฎหมายเนี่ยในการที่จะไปชี้เป็นชี้ตายกลุ่มองค์กรทางสังคมได้ค่อนข้าง เบ็ดเสร็จมาก
พวกเรารับไม่ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เราจะไปไหนกัน
ซึ่งเราคิดว่าอันนี้คือความไม่ไม่เหมาะสมอย่างมากที่ประเทศที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าการออกกฎหมายเนี่ย ค่อนข้างไปทางเผด็จการค่อนค่อนข้างชัดเจนครับ